My Dear Loser ตอน Edge of 17 สัปดาห์นี้
อินมึงรู้จักเฟซนี้ปะ มนุษย์ท่อ แต่กูสงสัยมาอยู่คนนึง ใครวะ เอ๊ะ
มึงจะรีบไปไหน
มึงคือมนุษย์ท่อใช่ปะ
หัวกูไม่รู้ไง ไปกูดิเฮ้ย
คอปเปอร์อย่าทำแบบนี้ได้ปะมันมากไปแล้วนะ
มีอะไรมาเคลียร์กูดิ เอาดิ เคลียร์ดิ เอาเลย ต่อยกูเลย
พี่ป้องพี่ มีญาติมาหา
จะออกตัวรักเธอดูสักที แต่ยังกลัวว่าวันนี้ยังไม่ดีพอ อยากที่จะขอเวลา พิสูจน์ตัวเอง